ที่สุดแล้วนะคะ เราทุกคนถ้าหากว่าได้เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บุญสัมพันธ์นะคะ เราได้มาเจอกัน ความโชคดีก็เช่นกันนะคะ อย่ารอคอยโชคลาภวาสนา เพราะทุกสิ่งที่เราได้มาเนี่ย ไม่ว่าโชคลาภ ไม่ว่าวาสนาหรือบารมี มันสร้างกันได้ มันสร้างกันได้นะคะ จากคนไม่เคยมีโชค จากคนไม่เคยถูกเลข จากคนไม่เคยถูกหวย ก็มีโชคลาภ ก็กลับกลายเป็นคนละด้านเลยนะคะ คนละด้านเลย อืม อยู่ที่เราจริงๆนะคะ เน้นย้ำเลย แต่ถ้าหากว่าแนะนำเนาะ เหมือน อ่า ถ้า ถ้าเราแบบไม่อยากให้ตัวเองหลุดลอยนะคะ โครงการเศรษฐีถาวรค่ะ เหมาะมาก เหมาะมากสำหรับท่านใดที่แบบ เป้าหมายพี่มันไม่แตกอะครู เหมาะมากสำหรับใครที่ได้ดีอยู่แล้ว แล้วไม่อยากที่จะปล่อยมือจากการสร้างบุญสร้างบารมี อยากจะดีขึ้นไปอีก สมัครโครงการนี้ได้ค่ะ รับน้องช้างไปด้วยนะคะ ให้น้องช้างไปเชื่อมบุญเก่ากับบุญใหม่ให้ หรือใครที่ยังไม่มีเลยครู ยังไม่รวยเลยค่ะ ยังไม่พร้อมเลยค่ะ ยิ่งควรทำโครงการนี้เหมาะมากนะคะ โครงการเศรษฐีถาวรล้านนานะคะ รับน้องช้างมีค่าส่ง ห้าสิบบาท ส่วนที่เหลือจะเป็นการร่วมบุญกับทางวัดนะคะ เดือนละหนึ่งครั้ง หยอดกระปุกออมสินน้องช้างนะคะ วันละหนึ่งบาท หนึ่งบาทก็ได้ หรือใครจะทำมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะ ตามที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานปวารณาตนกับหลวงปู่เลยค่ะ อ่า กล้าหรือเปล่า อยากจะพลิกชีวิตนะคะ อยากจะรื้อผังจนสร้างผังรวยให้กับตัวเราเอง กล้าปวารณาตัวเองกับหลวงปู่หรือเปล่า เออ แต่หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์นะ <laughs> พี่จันเจ้าพิมพ์แค่ตัวหนังสือไปก็พอ เดี๋ยวพี่ไก่จัดการให้ เรื่องกรอกนี่ไม่ต้องกลัวเลย <laughs> ใครกรอก อ่า แบบฟอร์มไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวมีคนทำให้ค่ะ บอกเลยว่าโชคดีมาก เรามีกัลยาณมิตรดีมากนะคะ อืม คอยดูแลช่วยเหลือเราเยอะมากค่ะ ใครทำไม่เป็นนะคะ บอกแค่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ที่อยู่เบอร์โทรนะคะ แค่นั้นเลย ที่เหลือเราก็ร่วมบุญเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ปวารณาตนไปค่ะ ชีวิตเปลี่ยนได้ ได้สนทนาธรรมกับหลวงพี่นะคะ หลวงพี่เล่าว่าครูครูอ่ายกตัวอย่างพี่ที่เป็นอ่า ศิษย์พี่เราเนาะที่เขาทำมานะคะ โครงการนี้เขาทำมาสามสิบกว่าปีนะคะ หลวงพี่เล่าว่า เห็นตั้งแต่รุ่นที่แบบ เขาแบบยังไม่มีครอบครัว จนเขาแต่งงานจนเขามีลูกจนเขามีหลาน ที่เขาทำมาโดยตลอดนะคะ แล้วชีวิตของเขาคือเปลี่ยนไป ในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกสเต็ปเลย แล้วลูกหลานเขาก็รักในการทำบุญ ได้ครอบครัวแก้ว อ่านะคะ
ว่าเราสอนง่ายด้วยนะคะ
ใช่ คือมันดีทุกอย่างจริงๆ อืม ครบ ครบยอดสะสมกองบุญโอนเข้าวัดที่เดียวค่ะ พี่จันเจ้า เพราะว่าบัญชีของวัดจะแปะไว้ให้ในกลุ่มแล้วเรียบร้อย พี่ก็สามารถทำบุญกับทางวัดได้ เดือนละหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ เพราะว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่มากๆนะคะ ทุกอย่างใน ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นค่าใช้จ่ายของวัดเราได้ร่วมทุกอย่างเลย แม้กระทั่งภัตตาหาร หรือแม้กระทั่งบวชพระบวชเณรนะคะ เราได้ร่วมทุกบุญเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเห็นหน้าน้องช้างก็ ปลื้มนะคะ ใครจะไปค้าไปขายก็ นึกถึงบุญที่เราได้ทำนะคะ ปลื้มปลื้มนะคะ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเนาะอืม สาธุค่ะ ตอนนี้ก็จะมีสองบุญค่ะ ถ้าเป็นบุญด่วนก็จะเป็นบุญด่วนพรุ่งนี้ถวายน้ำปานะ แล้วก็อ่าปิดยอดกองบุญข้าวสารตันที่สองนะคะ แล้วก็ไปกันต่อข้าวสารตันที่สามเลยนะคะ ครูจันไปไหนเจ้าบ่ได้ยินเสียง กำลังนั่งสมาธิอยู่เจ้า <laughs> อยากมีส่วนร่วมทำบุญยินดีค่ะพี่ ร่วมบุญได้นะคะ ทักได้เลยค่ะ เอ เจ เจ็ดแปดเก้าห้า นะคะ บ้านเขียวนะจ๊ะ หรือพี่ติดตามได้ที่บ้านฟ้าก็ได้นะคะ ช่องครูอ้วนมหาเฮงเช่นกันนะคะ พี่จะได้ปลื้มปลื้มทุกทุกทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนพี่จันสมรวันนี้เนาะ ที่ได้โชคนะคะ สามตัวแตกนะคะ โอ้โห หลายๆท่านที่มาในวันนี้ก็รับโชคตลอดต่อเนื่องนะคะ คือ ใจเราล้วนๆเลยค่ะทุกคน จะเอาชีวิตใหม่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องเป็นการตัดสินใจ เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่พี่จันสมรรับเบอร์ไป ทุกงวดเลยค่ะ ถูกทุกงวดเลยนะคะ ไม่รวมจันทร์พุธศุกร์นะ อ่า ถามขอ